ไปเล่นละครใหม่มันต้องมีเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะปั้นจั่นต้องไปเล่นเป็นคนขับแท็กซี่
พี่ปั้นจั่น
ปั้นจั่น ปั้นจั่นเล่นเป็นคนขับแท็กซี่
อ่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็ต้องไปขับแท็กซี่จริงๆเอามีดิแล้วเดี๋ยวคุณดูผู้โดยสารเป็นใครคุณดูหน้าอาเชิญค่ะ
แล้วมีผู้โดยสารไหมฮะ ใครเอ่ย
นี่ปั้นจั่นขับอยู่
เต้ย
เต้ยพงศกรโถเต้ยเขารับเต้ยเพื่อจะไปเวิร์กช็อปที่บรอดแคสต์
น้องหน้าตาคุ้นๆนะครับ
อ่า
แล้วก็เขาก็คุยกัน
ทำไมครับ หน้าเหมือนดารา
โดยผู้กำกับเนี่ยใส่หูฟังมอนิเตอร์อยู่เอาฟัง
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เสียง
เป็นนักแสดงอยู่ช่องสามพี่
ดูอยู่สองเรื่องอ่ะข้าบดินทร์กับบางระจันอ่ะ
แต่เขาสนิทกันมากในเรื่องนอนอาจารย์
พี่ชอบเรื่องไหนมากกว่ากัน
พี่เหรอพี่ชอบบางระจัน
ในเรื่องนั้นเลย
แต่พี่ไม่ชอบพระเอกนะ
อ้าว
ทำไมอะพี่
พี่ชอบไอ้สัก
อ้าวตัวเองอะ
เออมันร้ายดีมันร้ายแล้วมันดีไงพระเอกมันดูมันบวมๆหน่อยอ่ะ
นี่
นะ
โอ้นี่ถ้าไม่ได้น้องนี่พี่ได้ลูกค้าเนี่ย
โอ้โห
พี่นี่อยากจะไล่น้องลงไปเลยเนี่ย
อ้าว
จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ดีดีนี่แต่นั่งขับ
พี่
เฮ้ยพี่ลืมกดมิเตอร์
ไปขับมาเลยนะ อ้าวนี่ไง
พี่ลืมกดมิเตอร์
นั่นไง
นี่ไม่เป็นไรพี่ถือว่า
พี่ลืมกดมิเตอร์ได้ไง
ขับกันไปขับกันมาลืมกดมิเตอร์เอาไหนฟังเสียงกันทั้งคู่สิคะตกลงว่าคุณได้ไปซ้อมขับแล้วเป็นไงบ้างคะ
เออ
คุยกับผู้กำกับครับว่าเขาจะรับเราไหมลองมาโบกดูซิว่าแท็กซี่คนนี้จะเล่นตัวไหมจะเลือกรับเฉพาะสาวๆหรือเปล่า
รับสิครับโอ้โหยืนหล่อซะขนาดนั้นบัฟกันอยู่ในรถครับจนกระทั่งมาส่งน้องเต้ยเรียน
ครับ
acting ที่บอร์ดแคสต์
พี่ปั้นจันเขาขับดีอยู่แล้วครับขับดีอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
คุณก็
ตั้งใจเรียนมาหนึ่งวัน
ใช่
เฮ้ยนี่ไปเรียนขับรถแท็กซี่เลยเหรอ
ใช่ คุณนี่ปากหวานกำไรมาศผมดูแล้วคุณก็เล่นดีนะ
โอ้ สะใภ้เจ้าพี่เขาเล่นดีผมไปแอบดูมาโอ้ย
โอ้โหใช่โอ้ย